นาเนาะเพิ่นได้บ่เอา
ใส่ของเพิ่นตัวนี้บ่
อืม
เออก็น่าอยู่
อันนี้สิออกแล้ว <laughs> ตัวไหนอ้วนวะ
อ้วนตัวพุ่นให้สิออกก่อนพุ่น
ใส่
แม่น
ที่เฒ่าพุ่นน่ะ
คอกควายงามค่ะ ถ่ายวิดีโอก่อน
อัน ตัวตัวจังเอาใบนี้ ไปไว้คอกไว้ย้ายเลยเด้อ ใบคูนใบย่อใบบางยมคนนิยมชมชอบ
ค่ะ
เออ
หนูหนูเอาลงให้เพิ่นอยู่รอบนั้นหนูก็ลงให้อยู่
อันให้ให้เล่าอันนั้นนะ เอาไปให้เล่าไปเน็บอันคอกกล้วยเล่า
ตัวนี้จักเดือนแล้วพ่อ ตัวนี้ใกล้ออกแล้วบ่คะนี่ พี่ว่ามันจักเดือนแล้วอ้วน
บ่แม่นมันหลายเดือนแล้วตัว
ม่วนหกหรือบ่หกเจ็ดเดือนแล้วมั้งตัวนี้
เออ ลูกบ่เก่าก็สมมันนะลูกมันขายแปดหมื่นห้าบัดนี้เราราคากล้วยเรียนกินว่าเรา เขาขายแสนปลายของลูกมันลูกเมีย
อืม
มาให้ลูกงาม
โจ้ว่าอันเงินให้แม่จ่ายให้บ่
อืม
ตัวน้อยก็ยาได้บางตัวตัวใหญ่ให้ลูกบ่งามก็มี
เออเดี๋ยวพอดีพออันพอเขาข้าวเดียว
ตัวนี้ตัวนี้มันก็ สองปีปีกว่ามั้ง
นี่สูงประมาณร้อย
ดีกว่า
สามสิบแปด
เบิ่งเขากัน บางตัวมันเมา
งามค่ะค่ะ
แต่น้ำพอประจำเพราะว่าพอ มันไว้วางใจเหรอนั่นนะ มันไว้วางใจพอ
ผูกต้านผูกต้านดังมันก็ได้พอมันจังบ่
ฮะ
ผูกแตะดังมันก็ได้
ผมจะดังมันน่ะ บ่อยากเดี๋ยวพ่อเอ็ดให้
ฮอด
เออ
ฮอดคำบ่นี่
บ่ายนี่แหละครับ
ประมาณ
โอ้
รอบนั้นก็ฮอดบ่ายกว่าๆ
วันนี้ไปใส่อีกบัดนี้ไปต่อ
เมื่อสิเป็น
ผมสิได้ไปรายงานตัวอยู่ประกันสังคมอีก
เรียนเข้าสารคามค่ะ
นี่พ่อเอ็ดสี่สี่นี่นี่ ต้องเสียเอา
เอามามาลูกไปหลายหมอง
ไปคำคูณคำคูณเด้ออีนาเด้อ
หันเอฟเลยให้ลูกไปให้พาลูกไปให้เจ้าไปให้เจ้าหน่ะควยไปคือแบบเลย
ไปก็ได้
เจ้าน่ะพาลูกไปอ่ะ
เออ
แล้วควยจะนี่เด้
ฮะ
เอาไปเลยบุก
กุญแจมียังกุญแจ
นี่ ไปลูกไป
ทำชอบละ
ไปลูกไป
มามา
ไปฮึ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 
นี่ละ
ไปไปลูกไป
ตัวนั้น